แสงธรรม แสงธรรมบันดาลเห็นบ่
ห้ามหัดขับ
โอ้
รถบริเวณ โอ้ ดีมากครับอยู่นี่
บ่ได้หัดขับเด้ มาเบิ่ง
เห็นพวกนี้ว่าคนมาหัดขับรถ
นี่วัดป่าสวนหินตัวนี้
อ๋อ อ๋อ
เอาบุญท่านออกพ่อ
สวย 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 สวย
ป่าแสงธรรม โอ้ย
ป่าร่มรื่นดีเนาะ
ม่วนกันท่านสั่ง
โอ้ บารมีของท่านเนาะ
บารมี
บารมี ป่า
เออ
ป่าโธ่ อะไร
ขับรถรถน้ำอยู่พอแห้งแล้ว ไม่ธรรมดา โอ้ สุดยอดเลยเนี่ย
โอ้ สวยดีเนาะ โอ้ อะไรเนี่ย อะไร อะไร ป่าสวนหิน สวนหิน วนไปทางนู้นอีกด้วย วนไปทาง เออ
แทงประปาแม่มันเลย
อ๋อ มีห้องน้ำ มีอะไร แทงประปา วัดแสงธรรมบันดาล อันนี้อะไรนี่ ไม่ใช่ไอ้นั่นบ่
บาทความ
วิมานะไม่ใช่เหรอ วิมานะหรือว่า
บาทใหญ่ความ
อัน ยานอวกาศ นี่มาไปดู ไปดูเนี่ย ดูดิ ป๊าด อะไรเนี่ย โอ้ นี่บ่ ยานอวกาศบ่ ไม่มีหรอ
บาทความนู่น
โอ้
บาทหงายบ่เป็นจังซี่ดอก บาทหงายมันก็คน
บาทคว่ำเนี่ย มันต้องคว่ำบาตรเนี่ย มันนี่ถือ
คว่ำบาตรมันของ UN
ของ UN บ่คว่ำบาตร
ของสหรัฐนั่นน่ะ
อ๋อ อันนี้ของ
คนไทย
ของวัดป่า ยังก็
พุทธแสงธรรม
พุทธแสงธรรม บันดาลบ่
บันดาลเราเติมเอง
สาธุ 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 ชมบารมีเท่านี้แหละ สุดยอดแล้วเนี่ย ชื่อว่าหยังก็
ป่าพุทธแสงธรรม
วัดป่าพุทธแสงธรรม
หินกองสระบุรี
หินกองสระบุรี วัดป่าพุทธแสงธรรม หินกองสระบุรี วัดป่าพุทธแสงธรรม หินกองสระบุรี สาธุ สาธุ สาธุ